ตัวพี่ธรเองมีความเป็นห่วงถึงเรื่องอนาคตถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราไม่มีเงิน
ใช่
แล้วเราจะอยู่ยังไง
เราจะอยู่ยังไง
แล้วก็มองไปคนรอบตัวเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าเงินมันเริ่มหายากขึ้นทุกวัน
นะเยอะทุกวัน
ก็เลยคิดว่าอยากจะรวมกลุ่มคนเนี่ยมาทำเป็นร้านศูนย์บาทขึ้นมา
ร้านศูนย์บาทขึ้นมาใช่แต่ก่อนที่จะเป็นร้านศูนย์บาทนะความจริงไม่ใช่ร้านศูนย์บาท
ครับ ไม่ใช่ร้านศูนย์บาทหรอครับ
ใช่ร้านศูนย์บาทเพิ่งเกิดมาสัก 2-3 ปี
อ๋อ
จริงๆแล้วเป็นสหกรณ์
สหกรณ์
สอเสือหอหีบกอไก่รอเรือคือกร กรก็คือหมายความว่าเกิดจากน้ำมือของพวกเรา
อืม
นะครับเราขึ้นป้ายเลยว่า เป็นสหกรณ์ไม่มีนอนเนนการัน ถ้ามีนอนเนนการันเมื่อไหร่เดี๋ยวรัฐเรียกภาษี
<laughs>
หลายท่านมาที่นี่ก็บอกนะเฮ้ยทอนเขียนป้ายเขียนผิดหรือเปล่า
ครับ
ผมบอกผมพยายามที่จะเขียนผิดเขียนถูกไม่ได้
ครับ
<laughs> นะครับนั่นคือที่มาของพออยู่สักพักพอเป็นคือทุกคนก็มีการระดมหุ้น
อืม
ระดมหุ้นมาที่หุ้นละ100 บาททุกคนก็ไม่ต้องเอา เงินมาเอาขยะมาลงหุ้น ช่วงแรกเรามีร้านศูนย์บาท
ครับ
พอหลังจากนั้นเราก็มีประมาณอีกสัก4 โครงการ ที่คิดเพื่อ แนววิถีชีวิตนะ1ร้านศูนย์บาท2ขยะในบ้านคุณนำมาประกันชีวิตได้3มีของเรื่องของสวนผักคนเมืองที่เรานั่งอยู่ตรงนี้แหละและอันที่4เรามีธนาคารของคนจน นะครับแล้วก็อีกที่นึงก็เราก็มีน้องๆที่มาจัดกิจกรรมกัน
เหมือนว่าเราทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกัน
ใช่ครับ
แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับ
ชนได้ชุมชนแล้วพอครบ6 เดือนเราก็มีการปันผลคืนให้สมาชิก
อืม
แต่ถ้าเราไปซื้อที่อื่นไม่มีทาง ร้านค้าเยอะแยะก็เนี่ย
ครับ
เห็นภาพ
เงินปันผลที่ว่าหมายถึงว่าเป็นส่วนที่เหลือจาก
6 เดือนเนี่ยเราจะมีการปันผลเช่นยกตัวอย่างว่ากำไรหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วนะ
อืม
100% เนี่ยเราหักไป 100% หักประมาณเราแบ่งไป 4-5 ส่วน
อืม
15% แรกก็คือค่าหุ้นที่พี่ลงหุ้น
อืม
15% หลังเหมือนพี่เนี่ยก็เอาขยะมาแลก
อืมแสดงว่าเหมือนว่าเขาก็ต้องรู้ว่าคือเขาก็ต้องยิ่งหาขยะมาขายเรื่อยๆเพื่อที่จะมีเงินให้กับตัวเองหรือเปล่าครับ
นะครับก็ได้ ใช่ครับและเขาได้สินค้าไปใช้พอครบ6
อืม
เดือนเนี่ยหรือปีเนี่ยก็จะได้มีเงินคืนอีก
ครับ
และเป็นบัญชีครัวเรือนที่ทุกคนต้องรู้กันเลยไม่ต้องให้ใครให้
อืม
วันนั้นพี่กินวันละ100เดือน 6,000 บาท
ครับ
3,000
ครับ
วันละ100เดือน 3,000 พี่จะรู้ทันทีว่าพี่กินอะไรไปมั่ง พอครบ6 เดือนปุ๊บก็จะมีปันผลให้อีกร้อยละ2 บาท
อืม
ได้กลับคืนดี
ครับ
นะครับ
การอยู่แบบเนี้ยมันเข้า เข้าหลักเศรษฐกิจพอเพียง
จริงๆที่เราถามมาต้องเข้าใจว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ตอนนั้นนะผมนะ
ครับ
คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงส่วนใหญ่มันอยู่ชนบท
ก็เหมือนว่าอยู่ไกลตัวมากไม่น่าใช่ในเมืองเลย
ไกลตัวมาก แล้วก็ความเป็นในเมืองเนี่ยตื่นมาต้องกินเนี่ย
ตื่นมาต้องกิน
ต้องกินต้องใช้ต้องไปทำงานเช้าเย็นก็กลับ
ไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับถ้าเป็นต่างจังหวัดเขาจะอยู่กันแบบตื่นมาไม่ต้องรีบร้อน
ใช่ครับ
ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็มีกินอยู่แล้วรอบบ้านอย่างนี้นะครับ
ครับพอทำไปทำมาผมบอกใช่เลยอ่ะ
อืม
มันเป็นแหล่งหนึ่งที่ทุกคน ไม่ต้องใช้เงินอ่ะถ้าเราทำแบบเนี้ยเหมือนที่พ่อหลวงบอกอ่ะ
ครับ
เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันสามารถที่ประยุกต์ใช้กันได้กันทุกเรื่อง นะ ได้ทุกเรื่องเหมือนตอนนี้เราจัดการเรื่องขยะ แล้วก็ขยะมาดูแลเราสิ <laughs>
ครับ
เอาขยะมาดูแลเราเนอะดูแลบ้างไปเรื่องประกันชีวิตบ้างดูแลเรื่องนู้นเพราะว่าทุกอย่างขยะขายได้หมด
อืม
นอกจากใครที่ขยะ จะขายได้หมดเราไปดูสิ่งแวดล้อม นะสิ่งแวดล้อมผมก็สามารถทำได้ถ้าเข้ามาตรงนี้ก็จะร่มรื่นมีต้นไม้ผักอะไรเต็มไปหมดเลย
อืม
เราอยากกินอะไรเราก็ปลูกไปนั้นแล้วเขาก็ให้ดอกให้ผลมากินตลอดปี
อืมก็เหมือนที่ป้ายที่เขียนว่าเราจะปลูกทุกอย่างที่เรากินเราจะกินทุกอย่างที่เราปลูก
ใช่ครับ
อืมอันนี้เขาเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้ 3R เหรอ
แหล่งเรียนรู้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนของ 3R 3R นี่เป็นมูลที่ของท่านอาจารย์สุเมธ
อืม 3R ครับ
มาตั้งเป็นกองทุน ช่วยเหลือวัดบ้านโรงเรียน
อืมก็เหมือนว่ามาช่วยให้ความรู้อย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ฮะให้ความรู้แล้วก็ขยายกิจกรรมออกไป ให้หลายๆพื้นที่ได้รู้จักว่าการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืนเนี่ย
อืม
ก็มีหลายวิธีนะครับ
อืม เอ๊ะ 3R หมายความว่ามี3วิธี
3R Reuse Renew แล้วก็ Recycle
เหมือนผมสังเกตจากที่พี่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยคือ จุดเด่นที่นี่ก็คือคนเริ่มจากคนจริงๆเนี่ยเริ่มกันเองไม่ใช่มีอยู่ๆมีหน่วยงานไหนมาเป็นคนทำและตอนหลังกลายเป็นว่าหน่วยทุกหน่วยงานเข้ามา
มาเต็มเลย
แล้วเขามีส่วนร่วมช่วยอะไรเราหรือเปล่าครับ
ก็ถ้าหน่วยงานของเขตประเวศนะ
ครับ
ก็เราถือว่าที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้เลยอ่ะ อันนี้เป็นรถซาเล้งนะครับที่เราไปหาเงินนะว่าบางบ้านว่าให้หาขยะนะ
อืม
อันนั้นคือเงิน นะเรามีโครงการหนึ่ง เช่นถ้าบ้านไหนที่อยากจะเอาขยะมาขายนะเราก็จะโทรมาเรามีเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ
อืม
แล้วเราก็จะไปเอา
ไปรับถึงหน้าบ้านเลย
ไปรับถึงหน้าบ้านเลย
นะครับอันนี้ผมเห็นป้ายอ่านว่าซาเล้งเดลิเวอรี่เหมือนพิซซ่าอะไรอย่างนี้เลยส่งถึง
Delivery เหมือนพิซซ่าเลยไปรับเลยฮะ
ไปรับถึงบ้านนะครับ
ไปรับถึงบ้านครับผมทุกคนเนี่ยเอาขยะมาปุ๊บแม่ชั่งที่นี่ผมว่าวันนี้ชั่งปุ๊บเนี่ย ช่าง ช่างแบบนี้ได้ปุ๊บพอชั่งเสร็จนะครับ ได้เท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยก็จะมีคนเขียนบิลหนึ่งใบ มาดูป้ายราคาในราคารับซื้อ วันนี้กำไรหรือขาดทุน วันนี้ก็รับซื้อโลพลาสติกโล7 บาทขวดน้ำดื่มพลาสติกรวมตามนี้เลยครับราคา ก็เป็นร้านขายของชำดีๆนี่แหละแต่เราไม่ต้องใช้เงิน
ไม่ต้องใช้เงิน
มีเห็นไหมบินมีบินอยู่เลย บิน
อันนี้ก็คือเราจะให้เขา
เนี่ยจดกิโลปั๊บจดแล้วเขาโซ
ใช่จดแล้วเราก็คิดในเนี้ย
พอจดเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้จะเป็นยอดเงินก็เดินเข้าไปในร้านสมมุติว่ามีอยู่80 บาทก็จะมีในบินเงิน80 บาทหยิบของได้แค่80 บาทแต่ถ้าหยิบไป100ก็ต้องเพิ่มเงิน20 บาทถ้าเราประหยัดเงินไป80
อืม
บาทนะครับ
สมุดเมื่อกี้ก็คือให้จดรายการของชาวบ้านว่าเขาซื้ออะไรบ้าง
ชื่ออะไรบ้างคือ
และเกี่ยวกับเงินปันผลด้วย
มันจะโยงไปถึงเรื่องเงินปันผล
อืม
ได้พอครบ6 เดือนเนี่ยก็จะมีการผลคืน
อืม
ถ้าลงหุ้นอย่างเดียวไม่มาซื้อเลย100ก็ได้แค่30 บาท
อื
ใช่ไหมแต่ถ้าเมื่อเขามาซื้อของซื้อเอาขยะอะไรมาแลกเนี่ย102
ม
บาทเกินหุ้นอีก
ก็เหมือนเป็นการกระตุ้นให้เอาขยะมาขาย
ใช่ครับผมแล้วก็เอาขยะมาขายมาอะไรต่างๆทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วก็สุดท้ายนี่เขาก็ happy ใช่ผมอยากแข่งกับเซเว่นนะ
<chuckles>
<laughs> ร้าน0 บาทเดี๋ยวดูที่ไอ้ร้าน0 บาทกับร้านเซเว่นใครจะเข้าร้านไหนกันมากกว่า
ครับผม
ทั้งหมดพื้นที่ใกล้เคียงไปหมด
ใช่ครับ
ครับผม
แต่ว่าผมไปไงอยากให้ชุมชนเขาเปิดเองไง
ครับ
แต่เขาก็ยังไม่เปิดอ่ะ
อืม
เขายังไม่ได้มองถึงการ มันในภาพเมืองไงนะ เป็นภาพแต่เราก็เมืองนะไม่ใช่เป็นเมืองแต่เราคิดได้
ครับผม อะไร ป้า ได้เยอะแล้วเนี่ย ฮะ อายุเท่าไหร่แล้วป้า ถามอายุเท่าไหร่แล้ว 77 เออน่ายังหาเนี่ยถ้าวันไหนแกไม่ได้หาแกที่ลูกหลานทั้งหลายคนอ่ะ
77
หาไม่พอใช้ ลูกหลานแกก็ปัญหาเรื่องของรู้จักคุณแม่สามรุ่นไหม แม่เลี้ยงเรารุ่นหนึ่ง
อ๋อ
เลี้ยงหลานรุ่นหนึ่ง เลี้ยงเหลนรุ่นหนึ่ง
เรียนทุกรุ่นเลย
แล้วก็แกมีหลานพอแล้วก็พอเขาไม่ให้แกเลี้ยงอ่ะพอเลี้ยงปั๊บแล้วมันจะกระเป็ดเลยอ่ะถูกไหมสุดท้ายก็ยาวแกต้องหาเนี่ยหาขยะเนี่ย
ครับ
32 บาท32 บาท เงินขยะเลยหาง่ายกว่า นะสุดท้ายก็บอกว่าเงินขยะหาง่ายกว่าเงิน นะครับก็เราบอกว่าถ้าแบบนี้ก็ลองกลับไปคิดว่าจะแก้ปัญหาตัวเรายังไง ตรงนี้เราก็จะมีปลานิล
ปลานิล
ปลาสวาย
ปลาสวาย
แล้วก็ ปลาสลิด
ปลาสลิด
ใช่ครับ
ก็คือยกยอมา
ยกยอเหมือนกันเราไม่ต้องไปต้องซื้อ เราเห็นว่าถ้าเอาปลามาเลี้ยงเราต้องมีอาหารแน่นอน
ใช่ใช่
ทีนี้เรากลับมาเราก็เลยมีแหนนี่แหน เนี่ย เราตักให้ปลา
ก็คือไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อ
เอาเลยจากตรงนี้เลย
เอาแหนนี่แหละ เนี่ยแหนเนี่ยนะให้เขากิน
ครับ
ครับผมนะอาหารก็ไม่ต้องซื้ออันที่สองก็คือพี่น้องซาเล้งเนี่ยเวลาไปหาขยะมีขนมที่หมดอายุอ่ะ แล้วก็จะติดมาด้วย
อ๋ออาจจะเป็นพวกขนมปังอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับขนมที่หมดอายุอ่ะนะครับนี่คือ เราใช้ให้มันคุ้มค่านะครับแล้ว1 2 3 4 5
ครับ
อันนี้แม่มาได้ตัวนะครับ แล้วก็เลี้ยงเพื่อเอาปุ๋ยพอปั๊บเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บเราก็ตักมาบางทีเราถ้าชุมชนไหนสนใจเนี่ยเราก็จะให้คู่หนึ่ง
อืม
ให้เขาไปจัดการต่อ
ไปเริ่มเลย
ใช่ครับไปนั่นจัดการต่อนะครับ เห็นไหม เนี่ยไปไหนมามันนอนแล้วมั้งนี่เห็นไหมครับ
อ๋อเต็มเลย
เต็มเลยเห็นไหมครับเนี่ยไส้เดือนเนี่ยครับ เห็นไหมครับ
อันนี้ก็คือในอนาคตก็จะเพาะแล้วก็ไปขายเป็นกิโลอย่างเงี้ยนะ
เอา ใช่ครับใช่ตอนนี้ตัวยังเล็กอยู่ ไส้เดือน ตอนนี้ยังตัวเล็กอยู่ครับ
ว่านหางจระเข้ก็มี
ใช่ครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมเต็มเลยเนี่ยลูกเสาวรสทั้งนั้น ลูกเสาวรส แล้วอันนี้ต้นมะตูมแขก เนี่ย อันเนี้ยมะตูมแขก เขาไว้กินใบเนี่ยกินกับน้ำพริกเนี่ยหอมมันเป็นยานะครับต้องดู ข้างในก็มีหลายต้น ต้นหอมเป็นยานะครับ
อืม เออจริง
อันนี้ลูกตะกำกินยอดลูกกินไม่ได้ นะครับ
กินอะไรก็เอาขยะมาแลก
เอาขยะมาครับนี่ที่เราเพาะมาจากต้นนี้ลองดูนะ เนี่ยกินได้มันเป็นยาเป็นยา
เพาะเอง
เป็นยาเพาะต้นนี้ได้3ต้น4ต้นเนี่ยเพาะออกมาเขาเรียกมะตูมแขก
อ๋อมะตูมแขก
ใช่ครับมะตูมแขกนี่คือผักสวนครัว ที่เราพยายาม ให้เห็นว่ามันสามารถที่ ดูแลพวกเรากันได้อะ
ครับ
อันนี้เวลาใครตายเสียชีวิตเนี่ยเป็นของชำร่วยไม่ต้องทำเองเลย
อ๋อนี่เป็นฝาน้ำอัดลมใช่ไหมครับ
ฝาลมมันก็ไอ้ฝาจีบ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเราตัด
ตัดแล้วมาทำ
แบบนี้เรามาทำเป็นลูกปัดนะคะ
ได้
ม้วน
4 เส้น 5 เส้น
แล้วก็ขาย
เราก็จะมีเนี่ยแหละค่ะเนี่ย
อันนี้ต้มหูอะไรได้ทำเห็นไหมฮะแล้วก็ชาวบ้านนั่งขอผลิต
อ๋ออันนี้คือชาวบ้านทำกันเอง
ใช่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 
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเลยนะ
ใช่ อันนี้กล่องดัดจิกู้ที่เรามาทำ เนี่ยกระป๋อง เนี่ยกระป๋อง
เนี่ยแหละ
เนี่ยแบบนี้ครับ
กล่องกาแฟเนี่ยแหละค่ะที่เรามา
ใช่
ทำ
อืมอันนี้เหมือนเป็นกระเป๋าสะพายผู้หญิงได้เลยนะครับ
ใช่ครับ แต่อันนู้นอยู่ไหนห้มดแล้ว
โอ
เราก็มาทำแบบนี้ค่ะ
สงสัยขายไปหมดแล้ว ทำยังไงก็ได้ให้ชาวบ้านคิดเรื่องของธุรกิจแล้วก็อยู่ได้ โดยลดการพึ่งของภาครัฐ รัฐต้องขอบคุณเรานะ
เราช่วยลดโลกร้อนได้นะคะ
มันต้องขอบคุณเราไม่ใช่เราไปขอบคุณ
คือเราคัดแยกขยะให้แล้วเราก็ทำความสะอาดให้ทุกถังเลย
ใช่
คือไม่ให้ชาวบ้านมาว่าเราได้ว่าสกปรก
แล้วบางทีรถขยะเนี่ยมันรถใหญ่เข้าไม่ได้นะพวกเราเนี่ยไปได้เข้าไปได้นะเราเข้าไปถึงครับผม
ครับ ถึงทุกที่
ทุกที่ทุกหย่อมย่า
เข้าไปทุกที่เราคุยมาทั้งหมดเนี่ยน้องอาจจะเห็นขยะไซเคิลมันขายได้รายได้ไม่มีปัญหาหรอกถูกไหมได้ไอ้ขยะที่ไม่เอาอ่ะมันไปไหนเช่นเสื้อผ้าโฟมพวกนี้ต่างๆเนี่ยผมส่งให้ SCG
ถุงพลาสติก
ถุงพลาสติก
ที่เราเหลือที่ไม่ใช้ค่ะเอาไปทำเป็นพลังงาน
ไม่ใช้เลยไม่เอาเลยเนี่ยเราส่งให้ SCG เอาไปทำเป็นปูนซีเมนต์ไทย
ที่นอนเก่าๆที่ไม่ใช้ไม่ได้ก็เอาไปให้ SCG ค่ะ
SCG หมดเลยครับเรื่องนี้เรื่องแนวคิดแบบนี้แนวคิดไม่ต้องใช้เงินแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ทำให้ใครเดือดร้อน เนี่ยแหละค่ะ
เนี่ย
ไม่มีเงินเราก็อยู่กันได้ค่ะ
ก็เราอยู่ได้
เราใช้ขยะขับเคลื่อน
บางทีไปหาปูหาปลาก็ได้
อื ม
ค่ะถ้าเราไม่มีตังค์เนี่ยเราไปเก็บขยะมาเราก็มาแลกปลาชั่งเป็นน้ำหนักมา
ได้เยอะ ได้ผักได้อะไรได้หมด
ได้ผักได้อะไรไปทาน
ได้ เนี่ยถ้ามีร้านศูนย์บาทเยอะๆเนี่ย กรุงเทพมหานครมีปัญหาเรื่องขยะนะ แล้วก็50เขตเนี่ย ถ้าเขตละหนึ่งที่เนี่ยโอ้อย่างน้อยอ่ะมันลดปริมาณได้เยอะอ่ะ ไม่มากก็น้อยก็ยังดีผมว่าดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเจ็บไข้ได้ป่วยต้องมีเรื่องประกันชีวิตด้วยขยะนะ เดี๋ยวพี่เหมือนแต่เอาขยะมา กระป๋อง2ใบก็บาทหนึ่งถูกไหม ถามว่า
กระป๋องละเหรียญ
แล้วก็ถามว่าทำอะไรได้บ้างหนึ่งนอนโรงพยาบาลให้คืนละ200 บาท สองผู้สูงอายุไม่มีคนดูแลให้ข้าวสารเดือน5 โล 3ไปหาหมอให้ค่ารถครั้งละ200 บาทนะครับแล้วก็4เด็กนักเรียนเรียนดีให้เทอม500 บาท แล้วก็เวลาไปหาหมอ30 บาทรักษาทุกโรคก็จริงนะมันมีสิ่งหนึ่งต้องจ่ายคือยานอกบัญชีอ่ะ
อืม
หมอสั่งมาได้
ใช่ค่ะ
หมอให้
เราก็ต้องจ่ายค่ะ
หมอก็จ่ายสมมติหมอให้หมอเข็มมาพันก็กลุ่มออกให้ครึ่งหนึ่ง
อืม
และปัญหาเรื่องที่ตามมาคือกรณีเสียชีวิต พอเสียชีวิตตายปุ๊บไปขอลงศพมาตึงบ้างขอวัดบ้างผมว่านะเอ๊ะชาติหน้าต้องจ่าย
มันก็ไม่มีคนแบบไม่มีคุณค่า
ต้อง เหมือนมองแล้วไปขอเขาอ่ะ
เราก็ต้องเนี่ยค่ะ
ไม่ขอเขาผมเลยเปลี่ยนเลย ถ้าใครเสียชีวิตนะบอกว่า ให้เงิน 2,000 บาท ให้โลง1 ใบ เป็นเจ้าภาพ1 คืน มีพวงหรีดด้วยนะ
อืม
แล้วก็ก่อนตายอยากกินอะไรไม่เกิน200 บาทแต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเรากำลังบอกว่าดูแลตอนที่มีชีวิตอยู่อย่าไปดูแลตอนตายไม่เกิดประโยชน์ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยแฟนครอบครัวดูแลซึ่งกันและกันให้ได้อะ
ใช่
เพราะว่าสุดท้ายมองกลับกันแต่คนเราสมัยนี้พอตายปั๊บเอาเงินไปใส่กองมันไปปลายเหตุอะแต่ต้นเหตุเนี่ยเราจะดูแลซึ่งกันและกันได้ยังไงที่เนี่ยมันเป็นแบบอย่างให้คน
เราก็ต้องดูกัน
กลับมา
ต้นก่อนเลยปลายเหตุอ่ะ
แล้วก็มองมุมกลับกัน มันจะเริ่มต้นยังไงผมบอกง่ายนิดเดียวอะไปดูในชุมชนตัวเองมีตั้ง500 หลังคาเรือนใช่ไหมแล้วก็ขอขยะคนละ1 กิโล เอามาวันนั้นขายได้เท่าไหร่เอามาตั้งกองทุน อันแรกก็ได้ อาจจะไม่ทำเหมือนผมก็หมดก็ได้ลองไปดูว่ามันจะทำอะไรก่อนที่สำคัญที่สุดในชุมชนก่อนไม่ต้องเป็นร้านค้าก็ได้ประกันชีวิตไหม เนี่ยแบบนี้มาแล้วมันจะไปสร้างดีกว่าไปขอหน่วยงานภาครัฐ